ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ King of Swords Three of Swords Nine of Cups Death Seven of Coins Three of Coins Six of Cups Queen of Spades Five of Cups พลังงานของคุณตอนนี้ คุณอาจจะกำลังพบเจอกับสถานการณ์บางอย่าง ที่กำลังพุ่งชนเข้ามาหาคุณ เข้ามาทดสอบตัวคุณ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้กลัวใดๆค่ะ คุณกำลังพยายามที่จะปกป้องตัวเอง พยายามที่จะหลุดพ้นจากเหตุการณ์ตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งตัวคุณจะสามารถเอาชนะได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณสามารถที่จะวางแผนชีวิตคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณรู้ว่าตัวคุณควรจะทำยังไง ควรจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไง ที่จะทำให้ตัวเองพบเจอกับความสำเร็จนะคะ แล้วก็สามารถคลี่คลายเหตุการณ์ตรงนี้ได้นะคะ คุณจะไม่จมปลักกับเหตุการณ์เหล่านี้ คุณจะดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณ ดึงแต่ความสุข ดึงแต่พลังงานดีๆนะคะ ดึงโอกาสดีๆที่มันกำลังเข้ามาหาคุณอยู่เสมอนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เหมือนตัวคุณกำลังจะได้เกิดใหม่ กำลังจะได้ดึงศักยภาพในตัวของคุณออกมานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถบางอย่าง แล้วตัวคุณก็เชื่อมั่นว่าหากคุณเพียรพยายามเพียงพอ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จแน่นอน คุณกำลังรอคอยที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จ ความสมหวังอย่างที่คุณต้องการ ซึ่งตอนนี้คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวมันแล้ว คุณกำลังจะได้พบเจอกับสิ่งสิ่งนี้แล้วนะคะ คุณจะสามารถเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นค่ะ คุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิต ความผิดหวังเสียใจ มันคือเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมองเห็นโอกาสดีๆที่มันกำลังจะเข้ามา มองเห็นโอกาสดีๆที่มันรออยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ คุณจะสามารถดึงแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆเหล่านี้ มาทำให้ตัวคุณมีความสุขได้มากขึ้นนะคะ สามารถที่จะสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วมีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขได้มากขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้ตัวคุณก็กำลังจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ ชัยชนะกำลังรอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ คุณจะได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริง คุณจะได้พบเจอกับความสุขที่ถาวร จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ จะสามารถเอาชนะในสิ่งที่คุณต้องการได้ทุกอย่างค่ะ ขอข้อความกำลังใจจากที่ไพ่ ส่งให้คุณอีกหนึ่งใบนะคะ ความสำเร็จ คุณกำลังจะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ หากคุณมุ่งมั่นทำ ไม่ย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามา ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่แล้วค่ะ ถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณคว้ามันมาให้ได้ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ